เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็มองในส่วนของ Safety Index Future เนี่ยยังมีโอกาสที่จะ ดีดตัวขึ้นได้มอง แนวต้านที่ระดับประมาณ 1,000 จุด หลังจากที่เมื่อวันศุกร์เนี่ยในส่วนของการเคลื่อนไหวค่อนข้างผันผวน แล้วก็ปิดบวกไป 3.30 จุดที่ระดับ 987.10 จุดในส่วนของ S50 U13 โดยในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจในประเทศที่ เห็นสัญญาณการชะลอตัว ซึ่งคงต้องจับตาดูในส่วนของประมาณการตัวเลขเศรษฐกิจจากทางแบงก์ชาติในช่วงปลายสัปดาห์นี้ แต่ถ้ามองในเรื่องของโฟลว์ที่อาจจะทำให้นักลงทุนเนี่ยคลายความกังวลลงบางส่วน หลังจากที่เห็นนักลงทุนต่างชาติซื้อสุทธิต่อเนื่องในตลาดหุ้น อีก 2,236 ล้านบาทเมื่อวันศุกร์ แล้วก็ ซื้อสุทธิในตัว Safety Index Future เป็นวันที่ 2 แม้ว่าจะอยู่ในปริมาณที่ไม่มากประมาณ 285 สัญญา แต่ก็มองว่าอาจจะทำให้คลายความกังวลในช่วงสั้นๆได้บางส่วน ประกอบกับอาจจะมีแรงเก็งกำไรในส่วนของผลประกอบการของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่จะทยอยประกาศออกมา เป็นประเด็นให้เก็งกำไรกันเข้ามาในช่วงสั้นๆ ก็คงจะทำให้มีจังหวะที่ดีดตัวขึ้นได้บ้างในระหว่างวัน อย่างไรก็ตามยังคงต้องติดตามในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในสหรัฐ โดยคืนนี้เนี่ยจะมีการรายงานตัวเลขดัชนีภาวะธุรกิจโดยรวมยอดขายปลีก แล้วก็ในส่วนของตัวเลขสต็อกสินค้าคงคลังภาคธุรกิจ ดังนั้นเนี่ยมองระหว่างวันก็ยังคงมีความเคลื่อนไหวในลักษณะที่ค่อนข้างจะผันผวนอยู่เหมือนกัน มองกรอบที่ระดับประมาณ 976 ถึง 1,000 จุด แนะนำให้เข้าไปเก็งกำไรในฝั่งรอง ถ้าไม่สามารถ ยืนเหนือระดับ 976 จุดได้ก็ให้ปิดสถานะตัดขาดทุนออกไป สำหรับในส่วนของ Gold Future วันนี้น่าจะดีดตัวขึ้นต่อได้ในช่วงสั้นๆ หลังจากที่ราคาทองคำเนี่ยขึ้นมายืนระดับประมาณ 1,290 เหรียญต่อออนซ์ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอาจจะต้องรอดูที่ระดับประมาณ 1,300 เหรียญที่แนวโน้มอาจจะดีดตัวขึ้นไปทดสอบได้ในช่วงสั้นๆ โดยประเด็นในเรื่องของเฟดเนี่ยยังไม่ลด QE ทำให้เป็นแรงหนุนสำหรับการเข้าไปเก็งกำไรในช่วงนี้ แล้วก็มีสัญญาณในเรื่องของอุปทานทองในตลาดปัจจุบันตึงตัว หลังจากที่เห็นค่าพรีเมียมอยู่ในระดับสูง แล้วก็วอลลุ่มการซื้อขายในตลาด ซื้อขายล่วงหน้าในเซี่ยงไฮ้เนี่ยพุ่งขึ้นค่อนข้างมาก ขณะที่ค่าเช่าทองคำก็ปรับตัวพุ่งขึ้นด้วย แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมองในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคเองเนี่ยทิศทางหลักยังอยู่ในกรอบแนวโน้มทางลงอยู่ ฉะนั้นกลยุทธ์การลงทุนจึงเน้นเป็นการ trading ตัว GFQ13 ขึ้นขายลงซื้อในกรอบประมาณ 18,920 ถึง 19,120 บาท ส่วน Brent Crude Oil Future เองเนี่ยยังมองแนวโน้มน่าจะผันผวนอยู่ในกรอบขาขึ้นได้ต่อ สำหรับการ พักตัวลงมาระหว่างวันยังไม่น่าจะหลุดระดับ 3,340 สำหรับในส่วนของ BRN 13 ขณะที่ในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์เองก็น่าจะชะลอตัวสำหรับการพักลงมาที่ระดับประมาณ 107 ถึง 107.5 เหรียญต่อบาร์เรล ทั้งนี้เนี่ยได้รับแรงหนุน จากความกังวลในเรื่องอุปทานเชื้อเพลิงในสหรัฐหลังจากที่โรงกลั่นน้ำมันหลายแห่งเนี่ยเกิดเหตุขัดข้องแล้วก็ต้อง ปิดในส่วนของการกลั่นน้ำมันขณะที่ถ้าดูในส่วนของอุปสงค์ ในสหรัฐในช่วงฤดูร้อนช่วงนี้เนี่ยก็ มีแนวโน้มที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นทำให้มองว่าในช่วงสั้นก็เป็นประเด็นที่เข้ามาเป็นแรงหนุนต่อทิศทางของราคาน้ำมันในตลาดโลก ส่วน BRN 13 เนี่ยถ้ายืนเหนือระดับ 3,340 บาทได้ยังแนะนำให้ถือสถานะลองต่อแล้วก็หาจังหวะเปิดลองเพิ่มถ้าย่อตัวลงมาใกล้บริเวณดังกล่าว ส่วน USD Future มองแนวโน้มน่าจะแกว่งตัวผันผวนหลังจากที่เห็นค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าขึ้นมาเล็กน้อยจากการลงไปทดสอบระดับประมาณ 31 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐเมื่อวันศุกร์เช้านี้อยู่ใกล้ๆระดับประมาณ 31.13 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่ดัชนีดอลลาร์สหรัฐก็ค่อนข้างจะทรงตัวมองนักลงทุนยังคงจับตาในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจที่จะมีการรายงานออกมาในระหว่างสัปดาห์รวมถึงในส่วนของผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน ในไตรมาส 2 นอกจากนี้เนี่ยนักลงทุนต่างชาติกลับมาซื้อในส่วนของหุ้นแล้วก็บอนด์ ฉะนั้นเนี่ยทำให้ในส่วนของสถานะรอง USDN 13 เนี่ยยังสามารถถือต่อได้แต่ว่า ให้ตัดขาดทุนถ้าหากว่าดิดตัวลง ถ้าหากว่าปรับตัวลงต่ำกว่าระดับ 31 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐมองแนวต้านวันนี้อยู่ที่ระดับ 31.25 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ